Who do you think you are? Running around leaving scars, collecting your jar of hearts, tearing love apart. You're gonna catch a cold from the ice inside.
สวัสดีครับ นวุฒิพามาดูวีโก้สามพัน เกียร์ออโต้นะครับ กับเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า วี แปรผันนะครับ คันนี้แต่งสวยมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญหลังเปลี่ยนเทอร์โบแล้ว การตอบสนองดีขึ้นนะครับ ติด boost ไว ไม่รอรอบนะครับ จูนดีๆ ควันไม่ดำขับสนุกครับผม